สำบายดีพี่น้อง จักหน่อยจะลงไปเบิ่งเฮือนครัวเนาะ
ฮัลโหล
ซื้อมาแล้วมันงอเลย
เฮาซื้อแป้งนัวเด้ มื้ออื่นพู้นแล้วเนาะ มื้ออื่นแล้วจั่งซื้อมา
ซื้อปลามาก็บอกสู้นี้เอามาให้ ให้ซุมแม่ใหญ่กิน
บอกเลย ก็เลย
อ๋อ เขาซื้อปลาให้นะ
ฮักกะมา
แม่ยอดเท่านี้พี่ยอดเท่าดองบอกอันนี้
ซุเพิ่นเว้าหยอกกันดอกพี่น้อง เว้าหยอกเสี่ยวเพิ่น
แต่ว่ากำมันเขายังไปงั้น ต้องบอกกำมันแม่
อันมาของเว้นมาชีดอกเอาเมียมานะ มาของคืนบ่มี
บ่ได้ไปคันบ่กำแม่แล้ว
โอ้ย
ว่าบ่ธรรมดา แล้วว่าเราไปคันบ่กำแม่
เบิ่งได้สองมันโสดน่ะ
สิกลัวเนาะแม่ใหญ่
ตอนนี้เอื้อยน้องก็เผากันพี่น้องเอ้ย บ่ห่าง เพราะว่าท้องเรา
เจ้าก็เป็นเรื่องที่
ท้องเรามันแตกเลยทางในเนาะ มันยุบเลย ท้องแตกท้องยุบเลยพี่น้อง มันบ่อยากให้เห็นท้องเราคัก บ่อยากให้เห็นท้องเราคักปานใด คักเนาะแม่ใหญ่ มันลั่นเลยเนาะ ท้องเราน่ะเนาะ
ลั่นแล้ว
ลั่นลงเป็นหวักเป็นอะไรเนาะ
วันนี้มันชับรถตู้ไปใหญ่แล้ว
แตกบ่ทันคัก
เป็นผีอยู่เนาะ
บวม บวม
คันว่าแล้วก็แบบมันแตกทางในเนาะ มันแตกทางใน แล้วก็เบิดแฮง
ควรไปนอนก็นอน
ลาเอ้ย อย่าไปใกล้มันนะ มาพี่ พี่ มาพี่ มา
โอ้ย เราฮ้อน เราฮ้อนแฮงอีหลีมาเว้น
แฮง
เลยหามเราออกมา
เนาะ พากันหาม
เย็นนะอย่างแน่นอนเนาะ พัดพยาเนี่ยมันออกฮ้อนอยู่แล้ว
ฮะ
เข้าไปฮ้อนอยู่แล้ว
เอาแป้งเขา
เออเนาะ พวกคนร้ายเนาะ หามเขาเชื่อกัน
คนมา คนมา
มันเย็นเลย
พอมันเย็นเนี่ยนะ หามเขาว่า
นอนเขาล้างรถแล้วกัน
เรื่องอะไรได้หลุดเนาะ
มืดมืดเสร็จ
ย่านพ้นมาแหละ เธอพ้นมาแฮง ย่านมันบ่มีไผมาค่ำจักหน่อย
แต่เช้าจะเป็นยังบ่ล้างรถก็ได้
ถ้าบ่แพ้ท้องนี่
ดื้อเอาน้ำเดี๋ยวบ่
อุ่นแม่ม่าน
นอกเลยนี่บ่
พวกอยู่ใกล้บ่สูบก็ได้ พวกยาวนั่นล่ะ อิ่มหมด
หายแล้วนะ
โจก ผู้ไทยเว้านะ โจก จอก
โจก โอ้โจก
ไทย ไทเซโปน
ไทยเว้า
เราพอแล้ว
เขาบ่ได้เว้าของใหญ่นี่ของน้อยๆ คันลาวเว้านี่คุยคือสิซ้ำแขน
โลงบ่
คักแล้ว
ก็โลง
ไม่ใช่อะ พอสู้มาแล้วมีเสียงแล้ว
ตอนนี้ก็ลงแต่เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย สาวซุยก็สิได้เมือแล้วเนาะ พ่อใหญ่พาม พ่อใหญ่สู้นะ สิย่างเมือกับเจ๊เกาเหลาพี่น้องบัดนี้ ไปเมือ มาเฝ้าอาการพี่น้องเอ้ย เฝ้าอัปเดตกับป้านี่ ไปย่างไปส่องเบิ่งครัว สิไปเบิ่งครัวลาวพี่น้องเอ้ย ว่ามีแนวขาดเหลือหยัง แนวเครื่องใช้ของสอยเฮาหั้นนะพี่น้อง แบบของใช้ประจำวัน เช่นเกลือ พริกเนาะ แป้งนัวยังว่าซื้อมาแล้วเช้านี้ สิ่งที่จำเป็น เบิ่งดู อันมื้อเช้าหว่างเพลนี่ก็ได้ปลาดุกโตหนึ่งกับกบสองโตมาต้มป่นสู่เขาเจ้ากินนะ สู่ญาติพี่น้องกินนะ บ่มีพี่น้องเอ้ย เด้แป้งนัว เออ น้ำปลาก็คันนี้เฮาซื้อมาแล้ว
มื้อเช้านี่ปลาแดกกะแม่กินคำเอามา มื้อเช้านี่ ตอนบ่ายนี่เนาะพี่น้อง
เฮาสิซื้อน้ำมันพืชมานำมื้ออื่น
ก็บ่ได้มีหยังเนาะ เกลือเด้ คือบ่เห็นเกลือ
เออ เกลือก็บ่มีบ่เฒ่า
เกลือบ่มีนะ
ได้ลูกชายเพิ่น ลูกชาย โอ้ย ลูกชายกกเพิ่น ลูกชายกก ลูกชายใหญ่เพิ่นน่ะ ได้ปลาดุกโตหนึ่งกับกบสองโตมาต้มป่นสู่เขาแม่ใหญ่กิน
เพิ่นไปหากินเด้ เพราะว่าแบบว่าเพิ่นก็บ่มีเนาะ ก็แบบว่าแบ่งกันเบิ่งหั้นนะ
แบ่งกันเบิ่ง
ลูกแม่ใหญ่ทั้งเบิดน่ะมีอยู่สามคนเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แบ่งกันเบิ่งพี่น้อง
แบ่งกันเบิ่ง แบ่งกันไปหากิน แม่ใหญ่ผู้หนึ่งลาวก็จ่ม ลาวว่า โอ้ย ลาวว่า คันสิอยู่เหิงผัด
บ่มีแนวกิน
แนวอยู่แนวกิน ลาวว่า อยู่ไปผัด แม่นหั้นแหละ
เปลืองเพิ่นเนาะ
ก็เลยว่าได้ยินเขาเจ้าเว้ากันหั้นนะ เขาเจ้าละว่า คันมาเห็นแบบนี้ผัด คันสิถิ่มเมือผัดโพด เขาเจ้าว่า แบบว่ามันบ่อันนั้นแหละเนาะ มันบ่สมมาพาควรในหูในตาเขาเจ้าเลย มีหยังก็กินหั้นแหละ เขาเจ้ามีพริกปลาแดกก็กินไปนำกันหั้นแหละ ได้ยินเขาเจ้าจ่มนะเว้ย
แต่อาการเพิ่นก็แบบมื้อนี้สุดแฮงเนาะ
แม่น
ลงแฮงพี่น้อง
คือสุดยอดแฮงแล้วมื้อนี้พี่น้อง แถมผัดท้องลาวมันแตกทางในเลยเนาะ
แม่น
มึงสะบือลาวก็ยุบเข้า มันเป็นหลั่นเป็นหลั่นเลยพี่น้อง แบบหรือว่าตับลาวมันแตกบ่ หรือว่าไส้แตก หรืออิหยังแตก
บ่ฮู้เนาะ เฮาก็แบบว่า
มันแตกแล้วมัน
เพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นเคยเห็น
เออ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้อง ก็ในเทิงหั้นแหละ ซาเขาเจ้าเบิ่ง
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นหั้นนะพี่น้อง
แม่น
เฮานี่ถ้าบ่แตกตึ้มนี่บ่ฮู้แล้ว
<laughs> ແມ່ນຄວາມ ຖ້າບໍ່ແຕກຕຶ້ມນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ຜູ້ເຖົ້າເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າເຄີຍເຫັນ ເຂົາເຈົ້າວ່າທາງໃນນະແຕກແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າວ່າມັນຍຸບ ເຫັນບໍ່ ແອວລາວກໍເປັນລັນ ມັນແຕກແລ້ວ ນ້ຳມັນກໍຊິໄຫຼໄປທົ່ວກະໂຕເຮົາ ບັດນີ້ມັນບໍ່ມີທາງອອກ.
ແມ່ນ.
ໄດ
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເຮົາກໍວ່າ ເອີ ແມ່ນຂອງເພິ່ນ ກໍເພິ່ນເຄີຍເບິ່ງຫັ້ນນະ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄົງຢູ່ສອງຕາຍາຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕິ ລູກສາມຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍິງສອງ ຊາຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ປະ
ກໍຍັງດີໄດ້ມາຄົນໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ມາສັກຕົບຜ້າຂີ້ຕີຜ້າຍ່ຽວໃຫ້. ມື້ນີ້ກະອາການຍາຍກະຖືວ່າເນາະ ແບບອິດລ້າແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກະບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ຫຍ້ຳຫຍັງເລີຍ ແມ້ແຕ່ນ້ຳກະຢອດໃສ່ສຳລີໃຫ້ກິນມື້ນີ້. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າຝົນກໍຊິຕົກ.
ຕາສັ່ງຮ້ານເພິ່ນນະ. ບ່າວສຸພັນ ບ່າວຫຍັງກະ ເພິ່ນຢູ່ໃສກະ?
ສຸພັນ.
ບູ້ຍ ຢາກມາຫາເລີຍ ເຂົາບໍ່ທັນຢາກອຸ້ມເພິ່ນຊ້ຳ.
ບ່າວສຸພັນບູລີ.
ອຸ້ຍ ບຸລີລັມ.
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນ ບຸລີລັມກະສິກຳບໍ່?
ບຸລີລັມ ມາເມືອ.
ຊິເມືອກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງເວລານີ້ກໍຄືແບບວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າລູກຫຼານຄືບໍ່ໃຫ້ຫ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບ ແມ່ນ ເຝົ້າແບບໃກ້ຊິດທີ່ສຸດ ໃກ້ຊິດທີ່ສຸດນະ ແບບບໍ່ໃຫ້ຫ່າງ ຫ່າງແມ້ແຕ່ວິນາທີໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າລາວໂລຍແລ້ວ ອິດລາວ ອິດກາຍລາວອ່ອນລ້າລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຢ້ານບໍ່ ເວົ້ານັ້ນກໍຢ້ານແບບບໍ່ເຫັນໃຈ.
ແມ່ນ ຢ້ານບໍ່ເຫັນໃຈ ຕ້ອງຄັນຜູ້ໜຶ່ງນອນ ຕ້ອງໃຫ້ຜູ້ໜຶ່ງນັ່ງ.
ມີເວນກັນເນາະ.
ແມ່ນ ມີເວນ ຄັນເຮົາຊິໄປປະລະເລີຍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມື້ນີ້ລາວອ່ອນແຮງ ເປັນໂລກອັນນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ເວົ້າໄປຫຼາຍກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊອມ ມີແຕ່ບໍ່ໃຫ້ຂາດສາຍຕາຫັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍນ້ອງລູກຫຼານ ເບິ່ງກັນ ຜັດກັນປ່ຽນ ຜັດກັນເຝົ້າ.
ເຕົ້າໂຮມກັນ.
ເຕົ້າໂຮມກັນແຫຼະ ເບິ່ງກັນນີ້ແຫຼະ ເວລາເບິ່ງກັນຍາມນີ້ແຫຼະເນາະ ຄົນເຮົາເນາະ ຍາມເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະຄື
ເຫັນກັນກໍຍາມນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ ເຫັນກັນຍາມນີ້ແຫຼະ ຊິເຫັນວ່າໃຜເປັນອະໄລ ໃຜເປັນອະໄລກໍດີ. ພວກເຮົາຍັງດີໆ ກໍໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່ ມັນຫາກບໍ່ທໍ່ຍາມນີ້ໃດ໋. ຄືບ້ານເຮົານີ້ເຖິງຊິນ້ອຍ ແຕ່ກໍອົບອຸ່ນ ມາຄູ່ຫຼັງຄາເຮືອນ.
ແມ່ນ ບ້ານເຮົານະ ມາຄູ່ຫຼັງຄາເຮືອນ.
ແມ່ນ ມາເຜົາກັນຜຶບໆ ຄູ່ຫຼັງຄາເຮືອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ມາກໍແຕ່ລະຄົນເພິ່ນກໍແບບບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງໃຫ້ເປືອງດອກພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຄົນເອົາມາໃຫ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າມາກໍສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ເອົາມາຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ມາກິນ.
ແມ່ນ.
ຂອງໃຜກໍເຫັນເນາະ ໃນຫູໃນຕາວ່າລາວກໍຂາດເຂີນ ແລ້ວຊິມາແຫນມາກິນກໍມັນກໍບໍ່ໄດ້.
ນອກຈາກເຮົາ
ຊິກິນກໍກິນບໍ່ລົງດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອີ່ຕົນສົງສານ.
ແມ່ນໆ.
ຂະໜາດນ້ຳນະ ຊຸມເຮົາມາຍັງອົດມາກິນຢູ່ເຮືອນ.
ແມ່ນ ນ້ຳກິນ
ເພາະວ່າຍັງນ້ຳເພິ່ນຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ຳເພິ່ນຊື້ ນ້ຳກິນນີ້ ຄືສາວຊຸຍຂຶ້ນມານີ້ ຫາຍໃສ່ຂວດນ້ອຍມານຳບາງເທື່ອ
ເນາະ.
ບາງເທື່ອກໍອົດມາກິນຢູ່ເຮືອນ ເຮົາກໍມາຈອບມາຢ້ຽມເນາະ ມາດູອາການ ກໍບໍ່ຢາກມາສິ້ນເປືອງເພິ່ນຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເຫັນໃນຫູໃນຕາວ່າເພິ່ນບໍ່ມີ.
ຄັນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ກໍຄືແຕ່ກີ້ຕັກນ້ຳສ້າງເນາະ. ຍັງວ່າ ເອີ ກິນແດ່ ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຫຍັງ ກໍແບບ
ເຮົາກໍຢາກປະຢັດຊ່ອຍລາວຫັ້ນນະ ເຮົາເຫັນຢູ່ເນາະ ເຮົາຄົນບ້ານດຽວກັນ ເຮົາເຫັນ ເຫັນກັບຫູກັບຕາຢູ່ ແຕ່ບໍ່ທັນເປັນຫຍັງ ກໍຍັງບາງເທື່ອຮ້ານເຈົ້າລາວມາເອົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຊື້ ບາງເທື່ອແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຊື້ ບາງເທື່ອລາວບໍ່ມີ ລາວກໍລົງໄປຂໍ ຄືມື້ວານນີ້ລາວກໍຂໍເງິນນຳເຮົາໄປສັກຢາ.
ເຮົາຂາຍແນວກິນເນາະ. ມັນແບບວ່າຕົກມາກາງຄ່ຳ ລາວກໍຊິຍ່າງມາຊື້ ແບບວ່າມັນເຫຼືອຫຍັງເຮົາກໍຊິເອົາໃຫ້ໂລດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານມາກິນແບບນີ້ນະ.
ຈັ່ງຊີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ກໍເປັນນ້ຳໃຈແບບວ່າ ກໍຊ່ອຍເຫຼືອກັນ.
ເອີ ນ້ຳໃຈມະນຸດດ້ວຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊ່ອຍກັນໄດ້ກໍຊ່ອຍ
ເນາະ.
ຊ່ອຍເທົ່າທີ່ເຮົາຊ່ອຍໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍສຸດຄວາມສາມາດ ຊ່ອຍສ່ຳຊິຊ່ອຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີດເປັນມະນຸດມະນາຮ່ວມກັນກໍຕ້ອງຊ່ອຍກັນ. ສາວຊຸຍກໍຊິໄດ້ລົງເມືອແລ້ວ ມີແຕ່ພໍ່ໃຫຍ່ພາມຢູ່ເທິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລໍຕິດຕາມອາການໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.